รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะ กิน
ทำไมผมต้องกินเนี่ย
ฉันบอกให้เธอกินเธอก็ต้องกิน
โอ้ นี่แปลกคนนี่ผมไม่ได้หิวซะหน่อยแต่ถึงผมจะหิวนะผมก็ไม่กิน ไม่มีใครมาบังคับผมได้หรอกเรื่องกินเนี่ย
เธอจะกินดีๆ หรือว่าจะให้ฉันต้องเรียกเจ้าของร้านฮะ
โอ้ถ้าจะเรียกก็เรียกมาเลยกลัวที่ไหนล่ะเจ้าของร้านฮะจะบอกให้นะเนี่ยเนี่ยร้านเนี่ยลูกค้าก็คือลูกค้าลูกค้าน่ะไม่ใช่พระเจ้านี่ดูดู ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า
ขอโทษนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับมีอะไรผมใช้ป่ะครับ
เออคุณเจ้าของร้านมาก็ดีละ ผมมีเรื่องจะเคลียร์นะ คืองี้
มาแล้วมาแล้วลุงลุงสั่งหมี่ชิ้นเปื่อยใช่ไหม
อ่า
อ่านี่ได้แล้ว
ขอบใจมากนะลูกนะ
อ่า โทษโทษลุงโทษ เออ
ไม่เป็นไรก็ หนุ่มไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่เหรอเอาชามนี้ไปเปลี่ยนให้ฉันหน่อยก็แล้วกัน
เออไม่เป็นไรก็ดีแล้วนี่ลุงถือว่าถือซะว่าเป็นกระดอกระดัดแล้วกันนี่นี่นี่เดี๋ยวทำให้ทำให้ไม่ยาก จบนะจบ
ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ
โอ้ยลุงก็กินกินเข้าไปเถอะมันตกไปแป๊บเดียวเองเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยนี่ไม่เชื่อดูนี่นี่ตกไปแค่เนี้ย เชื้อโรคยังไม่ทันเห็นเลย
เปลี่ยน นี่ดูปากดูปาก ฉันต้องการเปลี่ยนชามใหม่เข้าใจไหม
น้อง รับออเดอร์ด้วยเส้นใหญ่ต้มยำสอง
อ๋อได้พี่ได้นี่ดุงเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์โต๊ะนั้นก่อนนะเลยเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนให้ โอ้เรื่องมาก เอาอะไรพี่
เส้นใหญ่ต้มยำสอง
แต่ต้มยำ
ผมต้องขอโทษในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าเด็กผมก็ได้เปลี่ยนชามใหม่ให้ลุงแล้วนี่ครับ
คุณแน่ใจเหรอ ว่าเด็กคุณน่ะเปลี่ยนชามใหม่ให้ผมแล้ว
แค่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เออเปลี่ยนแล้วสิ เนี่ยก็เห็นอยู่ว่าผมมาเปลี่ยนแล้วโหยลุงจะเรื่องมากไปถึงไหนเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยไง แกกินให้ฉันดูหน่อย กินสิ
งั้นเดี๋ยวผมกินเองครับ
บิสมิลลาห์ อืมทำไมมันหวานอย่างนี้นี่
ผมก็แค่จะทดสอบดูไง ว่าเด็กในร้านของคุณน่ะจะซื่อสัตย์กับลูกค้าสักขนาดไหน ผมก็เลยแอบใส่น้ำตาลห้าช้อน ลงไปในก๋วยเตี๋ยวชามเดิมเนี่ยแหละ
แสดงว่า แกไม่ได้เปลี่ยนให้ลุงใช่ไหม
โอ้ยเฮียผมต้องขอโทษมากๆเลยนะครับ แต่ที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่า กลัวเฮียจะขาดทุนน่ะ
ร้านฉันจะไม่มีบรรกัดก็เพราะการทำงานที่ช่วยอย่างแกนี่แหละ เอ้า ไปเปลี่ยนให้ลุงใหม่เดี๋ยวนี้และแถมให้ลุงอีกห้าชาม ส่วนแก ฉันจะสั่งพักงานแกหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน โอ้ยเฮียไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้โอ้เนี่ยลูกผมก็ยังเล็กอยู่นะแล้วก็ พ่อพ่อผมก็ป่วยเป็นอัมพาต แล้ว แล้วแม่
แม่แกเป็นอะไร
แม่แม่เป็นฝ้าโอ้เนี่ยไปขึ้นสองข้างเลยฝ้าเนี่ยโอ้จะอยู่ถึงปีหน้าหรือเปล่าเฮียสงสารผมเพลินนะนะอย่าพักงานผมเลย
นั่นสิ ผมก็ว่า คุณไม่ต้องทำเขาขนาดนั้นก็ได้ แค่เนี้ยเขาก็น่าจะได้รับบทเรียนพอแล้วล่ะ
ไม่ได้ครับผมจะต้องทำให้เขาเจ็บเขาจะได้จำนานๆส่วนลุงผมขอมาอัพด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับถ้ายังไงเนี่ยนะ งั้นผมขอสั่งแบบนี้กลับบ้านเนี่ยสองถุง แล้วก็แยกน้ำให้ผมด้วย
อาลุง เล็กชิ้นเปื่อยแยกน้ำสองถุงกลับบ้านได้แล้วครับ
แยกน้ำ แยกเนื้อ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้หมด ถ้าสดชื่น
วันเวลามันยังไม่